สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็ได้มาพบกับเพจเฮียเปรี้ยวดากโต้นเด้อ มื้อนี้ก็เป็นฝนตกรินรินเป็นวันหยุดจ้า มื้อนี้สิพามาเบิ่งเขื่อนหนองหวายพี่น้อง หรือเอิ้นอีกจั่งหนึ่งว่าฝายหนองหาย บ่แม่นฝายหนองหวายพี่น้อง โอ้ยว่าสิเว้าซึ้งๆจักหน่อย ปากมันผัดไปตกเนาะพี่น้องเนาะ เว้าบ่ถ่องซะแล้วบาดเนี่ย เอามาฟังใหม่เด้อบาดนี้เด้อ หรือเอิ้นอีกอย่างหนึ่งว่าน้ำตกหนองหวาย ตั้งอยู่ในเขตเทศบาลตำบลน้ำพอง อำเภอน้ำพอง จังหวัดขอนแก่นเด้อพี่น้อง เป็นสถานที่ท่องเที่ยวยอดนิยมเลยเด้อ ที่เที่ยวได้ตลอดทั้งปี โดยเฉพาะช่วงหน้าร้อนแบบนี้นักท่องเที่ยวจะเดินทางพาครอบครัว พาเพื่อน พาเพื่อนสนิทมารับประทานอาหารและเล่นน้ำคลายร้อนพี่น้อง เนื่องจากมีน้ำไหลเย็นเย็นผ่านโขดหินต่างๆที่เกิดขึ้นเองโดยธรรมชาติ ฝายหนองหายเป็นเขื่อนกั้นน้ำน้ำลำพอง โอ้ย พากกะพากบ่ถ่องพี่น้องเอ้ย เป็นเขื่อนกั้นลำน้ำพองรองรับน้ำจากเขื่อนอุบลรัตน์ เป็นฝายสันยางเฮ็ดให้น้ำไหลล้นฝายมีลักษณะเป็นน้ำตกกว้างผ่านโขดหินพี่น้องเอ้ย งามงาม แล้วก็มีการเฮ็ดปูนกั้นคือจั่งลักษณะเป็นฟันปลาชะลอน้ำพี่น้องบ่ให้น้ำไหลมาแรงเด้อ แต่ว่าช่วงนี้เป็นหน้าฝน ฝนตกรินรินฝนตกทุกมื้อเด้อพี่น้อง เป็นช่วงที่น้ำป่าไหลหลาก น้ำเขื่อนล้น มันก็เลยเฮ็ดให้น้ำไหลน้ำมาก บ่สามารถที่จะมาเล่นน้ำได้จ้าที่สำคัญแหล่งน้ำแห่งนี้เป็นอู่ข้าวอู่น้ำของชาวน้ำพองเลยเด้อพี่น้อง
และ
ที่เอาไว้ทำมาหากินหาปูหาปลาเพื่อสิได้เลี้ยงปากเลี้ยงท้องเจ้าของจุนเจือครอบครัวเอาไว้ขายนำเงินมาจุนเจือครอบครัวจ้า แต่ว่ามื้อที่ข้อยไปมันก็เป็นฝนตกรินริน ข้อยสังเกตเบิ่งร้านค้าขายข้าวขายของขายอาหารการกิน เพิ่นก็บ่มีแล้วเดะพี่น้อง เพิ่นปิดเบิดก็ญ้อนว่าน้ำป่ามันไหลหลากนั่นล่ะจ้า ก็บ่ว่าไผน้อช่วงหน้าฝนมันก็เดือดร้อนเป็นธรรมดา เบิดหน้าฝนแล้วมันก็สิดีขึ้นดอกจ้า อดทนไว้ซะก่อน น้ำก็จะบ่หลายปานนี้ดอกจ้า พอน้ำมันลดแล้วแวะมาเที่ยวมาชมได้เด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดที่ขับรถผ่านมาสามารถแวะพักได้จ้า ใต้สะพานลอยข้ามฝั่งแม่น้ำพองมีของขายกันอยู่ประจำเส้นทางนี้จะมาถึงสถานที่ท่องเที่ยวของเขื่อนหนองหวายได้เลยจ้า หรือลำน้ำพองห่างจากตลาดนัดน้ำพองแค่สามร้อยเมตรเท่านั้นเด้อพี่น้อง อาหารการกินมีมากมาย และเขื่อนหนองหวายมีลำน้ำพองอยู่ห่างจากโรงพยาบาลน้ำพองเพียงสองร้อยเมตร เขื่อนหนองหวายอยู่ติดถนนมิตรภาพ บ่ต้องย้านบ่ต้องกลัวว่าสิมาบ่ถูกเด้อพี่น้องเด้อ แค่ขับรถผ่านผ่านมาก็เห็นลำน้ำพองแล้วจ้า บ่ต้องย้าน การเดินทางมาก็สะดวกเด้อ ที่จอดรถกว้างขวางใหญ่โต การเดินทางมาจากขอนแก่นโดยใช้ถนนมิตรภาพตรงมาเลยจ้า มาถึงน้ำพองใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงหนึ่งพี่น้อง ไกลไกล แต่ถ้ามาจากจังหวัดอุดรก็ใช้ถนนมิตรภาพคือกันนั่นล่ะพี่น้อง ใช้เวลาเพียงหนึ่งชั่วโมงครึ่งเท่านั้น และอีกเส้นทางหนึ่งก็คือทางลัดมาจากอำเภอกระนวนเด้อพี่น้องเด้อ ออกจากกระนวนมา มาใช้เส้นทางนี้ก็ตรงมาเลย ลองมาแวะมาเบิ่งอีสานบ้านเฮาเด้อพี่น้องเด้อ สวยงามบ่แพ้จังหวัดอื่นเด้อ แต่ว่าช่วงฤดูนี้ฝนอาจจะตกดู๋ น้ำอาจสิหลายจักหน่อยหนึ่งอาจสิอันตรายเด้อพี่น้อง